ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ไม่ได้เจอเพื่อนๆมาหลายวันแล้วนะ ไปต่างจังหวัดมาก็เลยไม่ได้ลง คลิปให้พวกเราได้ดูกันนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลงวิธีการ กรีดต้นมะพร้าวบอนไซนะฮะ เพราะว่านานแล้วฮะไม่ได้กรีดกาบใบ นะฮะ เดี๋ยวต้นมันจะโตแล้วฮะ ต้นมะพร้าวบอนไซต้นนี้อายุประมาณสัก สองปีแล้วนะฮะ สองปีแล้วต้นได้ประมาณนี้ครับ เพราะว่าเรา ขยันกรีดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะเนี่ยต้นเนี้ย เนี่ย ต้นนี้ เนี่ยนะใจเพื่อนๆได้ดูกัน ต้นนี้สวยงามนะเราสังเกตดูใบ อ่า เนี่ยใบรู้สึกจะเป็นใบเล็กแบบฟอร์ม ของมะพร้าวบอนไซเลยนะเนี่ย เนี่ยใบจะเล็กนะเนี่ย ใบเล็กนะฮะสูตรของต้นมะพร้าวบอนไซนะ มะพร้าวบอนไซเนี่ย จะมีลักษณะ ใบเล็กนะฮะใบเล็ก แล้วก็รูปลักษณะของใบนี้จะมน เนี่ยสังเกตดูว่าจะมน ครับเดี๋ยวเรามาดูข้างนี้อ่า เนี่ยข้างนี้ ข้างนี้ก็เหมือนกันอ่าเนี่ย เดี๋ยวใบผมจะแต่งให้มันเป็นอย่างนี้ จะได้สวยเนี่ย ใบก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะ นี่ใบจะเล็ก แล้วอย่างราก รากจะเยอะนะฮะเนี่ยรากเยอะ จะทำให้ต้นมะพร้าวบอนไซเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรง อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกรีดกันเลยนะฮะ กรีดกาบใบเนี่ยนะสังเกตดูนะ เนี่ยตรงนี้เรามาดูตรงนี้นะกาบใบตรงนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ทำก็คือมีคัตเตอร์นะคมๆแค่นั้นพอ เราไม่ต้องใช้อะไรเยอะนะฮะ เนี่ย เนี่ยกรีดออกเลย นี่นะกาบใบ เนี่ยเราออกเลยนะฮะเนี่ย สำหรับคนที่รักแล้วก็ เอาใจใส่ต้นมะพร้าวบอนไซเนี่ย มันจะทำให้ต้นมะพร้าวบอนไซนี้สวยงามนะ ได้ตามแบบแล้วก็มาตรฐานเลย อ่า แล้วต้องหมั่นดูต้องหมั่นกรีดนะฮะ กรีดกาบใบเนี่ย นี่สังเกตดูฮะเห็นว่า เพื่อนๆเห็นมาเนี่ย เนี่ยกรีดออกเลยนะ นี่เราก็ดูด้านนี้ ด้านนี้ตรงนี้นะมองเห็นชัดๆกรีดออกเลย เนี่ย เนี่ยนะ เนี่ยพยายามแต่งให้มันสวยๆนะเวลาเรากรีดเนี่ย นะตรงนี้ด้านนี้ สังเกตไหมฮะด้านนี้ เราต้องกรีดให้มันเป็นลักษณะรูปสวยๆ นี่นะให้เป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยเสร็จแล้วเราก็ดัดใบ เนี่ยค่อยๆดัดนะ ดัดใบ เพื่อให้รูปทรงมันสวยงามนะเนี่ยดัด ดัดได้เลยนะเนี่ย เนี่ยดัดได้เลย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหัก กรีดมาเลย อืม อืม เนี่ย กรีดเลย เนี่ยสังเกตด้านบนด้วยนะ เนี่ยด้านบนตรงนี้ เนี่ยเราก็กรีดเอาเลย นี่เราดัดก่อนนะ ดัดก่อน ให้มันมีพื้นที่กรีดตรงนี้นะเนี่ย เนี่ยเรากรีดเลย เนี่ย ปื๊ดลงมานี่เลย อืม เราก็ค่อยๆต้องเบาๆนะเนี่ยกรีดแล้ว เนี่ยฝั่งนี้เหมือนกันนะ นี่กรีดเลย อย่าทำแรงนะฮะมือต้องเบาๆ เนี่ย เนี่ยกรีดแล้วนะ ครับเนี่ย ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วพอเรากรีดเสร็จเราก็ดัดมันหน่อยจับโคนไว้ดีๆนะ ถ้าจับไม่ดีหักนะหักหัก เสียดายแย่เลยเนี่ย ประมาณนี้นะเนี่ย เนี่ยเสร็จแล้วนะมันก็จะเป็นรูปทรงนี้ ครับ ส่วนส่วนตรงนี้นะ ตรงกะลาตรงโคนตรงนี้เดี๋ยวค่อย เราค่อยมาแต่งกันวันหลังนะฮะเนี่ยต้องแต่งต้องตัดออกนะ แต่วันนี้ไว้ก่อนนะ เอากลีบกาบใบแค่นี้พอก่อน นะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ จะเป็นพระคุณอย่างสูง ครับเนี่ยจะได้มีสิ่งดีๆมาให้พวกเราได้ดูกันนะเนี่ย ครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับครับ